ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสุดครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทอมครับครับนี่คือรายการ VIP Sport News กับสุดสัปดาห์ครับสนับสนุนรายการโดย ครับอาจารย์ทอม
ครับผม
นะมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ
ครับ
VIP Sport News สุดสัปดาห์นะครับ
ครับผม
เราก็นำเรื่องราวของกีฬา ข่าวในวงการกีฬามาให้กับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับได้ติดตามกันมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคือช่วงนี้เนี่ยต้องป้องกันตัว
ครับผม ครับ
อยู่ห่างอย่างห่วงๆต้องทิ้งระยะห่างกันพอสมควรนะครับ
<laughs>
ยิ่งช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของ
ครับแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
โคโรนาโควิด
นะครับซึ่งเป็น เชื้อโรคที่ยังแพร่ระบาดอยู่นะครับ
แล้วมันมีหลายสายพันธุ์อาจารย์ทอม
ครับผม
โอ้โหมากันแบบ ตั้งตัวไม่ทันอ่ะ
ตอนนี้เป็น น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนหนึ่ง
ต้องระวังตัว
สวมแมส
ครับ
นะครับสองเว้นระยะห่าง
ครับผม
นะครับแล้วก็สามล้างมือบ่อยๆ
ครับ
นะฮะอย่าพยายามไปสัมผัสอะไรที่แบบ นะ
ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับ
การอยู่ในที่ชุมชนนะครับไปอยู่ในที่ที่มีคนแออัดมากๆ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันตัวตนเองได้ดีที่สุดนะครับ
ป้องกัน ใช่ครับ
ครับผม
ที่กำลังจะพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ย
ครับเป็นยังไงบ้างครับลุง
เพราะว่ามันเกี่ยวกับนักกีฬา
อ๋อนักกีฬา
ของเราเนี่ยต้องไปแข่งกีฬาที่ต่างประเทศต้องไปเก็บตัวไอ้ตัวตอนเก็บตัวนี่สิ มันต้องใกล้กันถูกป่ะ
ถูกครับ
บางทีก็
อาจจะฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ แล้วก็
ครับ
ใกล้ชิดกันเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการสัมผัสหรือเกิดการได้รับ
ใช่
เชื้อโดยตรง อันนี้ลุงสุดมีข่าวอะไรจะมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
แล้ว มันเกี่ยวกับเรื่องวอลเลย์บอลครับ
โอ
เพราะว่าวอลเลย์บอลทีมหญิงของเราเนี่ย
้ ครับ
ต้องเดินทางไปแข่งขันซึ่งตอนนี้ก็ไปแข่งขันมาแล้วแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีข่าวเรื่องของเจ้าหน้าที่ทีมติด
อื
นะฮะแล้วก็มีนักกีฬาติดโควิดเนี่ยเขาก็คัดแยกออกมาแล้ว
ม ครับ
แล้วทีนี้ก่อนเดินทางไปเนี่ยมีนักกีฬาบางส่วนเนี่ย
อ๋อ
คือของเรานะ
ครับ
ก็ต้องไปฉีดวัคซีน
อ๋อ ต้องฉีดวัคซีนก่อนนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดอีก
เพื่อ ใช่ ฉีดวัคซีนเพื่อหนึ่งเพราะว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศไง
ครับ
ไปแข่งที่อิตาลีนะครับ
อ๋อ ตอนนี้คือรายการที่อิตาลี
ที่ ครับ ใช่ก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะก็แข่งกัน5สัปดาห์เลยนะ
เนาะ โอ้ แข่งทั้งหมด 5 สัปดาห์เลย
สัปดาห์แรก ใช่ครับสัปดาห์แรกแข่งไปแล้ว
ครับ
นะแข่งไปแล้วก็ติดตามผลงานของนักกีฬาของเรา
ครับ
กันนะ
ก็ส่งแรงใจเนาะ
โดยนักกีฬาทั้งหมดของเราก็ ถูกได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้เป็นการป้องกันนะครับ
ก่อนเดินทาง
ทีนี้เราก็ได้สู้อย่างเต็มที่แน่นอน
ใช่ใช่ใช่นะครับ
ได้ไปสู้อย่างเต็มที่แน่นอนแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังในการแข่งขันในการป้องกันตัวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
นะครับซึ่งการแข่งขันเนชั่นลีกมีทั้งหมด5สัปดาห์นะ
5 สัปดาห์
สัปดาห์แรกนี่ผ่านไปแล้ว
ครับ
นะครับกำลังแข่งสัปดาห์ที่2ก็คือวัน ช่วงต้นเดือนนี้แหละต้นเดือนมิถุนายน นะครับสัปดาห์ที่2นี่ก็จะเริ่มแข่งวันที่31พฤษภา
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่3 6มิถุนา
ครับ
สัปดาห์ที่4 12มิถุนาย
ครับผม
นนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่5ก็คือวันที่18มิถุนา
ครับ
ไทยเรานี่เจอกับนักวอลเลย์บอลทีมวอลเลย์บอลระดับโลก
ครับ
ที่ไปร่วมแข่งในคราวนี้
แล้วผมมีข้อสงสัยครับลุงสุดแล้วนักกีฬา
ครับ
ที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ครับ
ยังเป็นนักกีฬาตัวหลักอยู่ไหมครับ
ก็มีตัวหลักอยู่ด้วยแล้วก็มีตัวใหม่มาด้วยเพราะว่ามัน
ครับ อ๋อ
มีบางคนนะที่ติดไงก็ต้องแยกออก
อ๋อก็ต้องแยกออกไปแล้วก็ไม่ได้ไป
ต้องแยกไม่เดินทางไปด้วยนะครับส่วนที่นำทีมไปเนี่ยนะครับก็มีอย่าง
ครับ
ทางนุสราต้อมคำ
ครับ
นะอันนี้ก็นำทีมไปนะครับมีนุสราต้อมคำมี
มี ปลื้มจิตนะ
ใช่ปลื้มจิตถินขาว
ปลื้มจิตก็ไปเนาะ
นะวิลาวัน
ครับผม
อภิญญาพงศ์
ครับ
นะครับแล้วก็ออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ
โอ้ก็ยังถือว่าตัวหลักก็ยังเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้
ใช่ครับตัวหลักๆก็ยังมีอยู่
หลายๆคนเนาะตัวหลักๆก็ยังได้อยู่ยังได้ไปแข่งขันอยู่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่เรียกเข้ามาชุดแรกอ่ะที่มีติดกันอยู่หลายคน
ครับ
ก็ถูกคัดออกไปนะครับเพื่อรักษาตัว
ตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัว
นะ ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยคือฉีดวัคซีนหมดแล้วนะ
ครับโอ้มีการป้องกันอย่างดีแล้ว
ฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกัน
ครับ
สำหรับการรับวัคซีนนี่ก็ตอนนี้นะก็เริ่ม ได้รับการฉีดกันหลายกลุ่มแล้วเนาะ
ครับในวงการกีฬาก็หลายๆวงการนะครับที่ตอนนี้เราก็ต้องออกไปแข่งขันต่างประเทศนะครับการป้องกันในบุคคลที่
ครับ ครับ ครับผม
จำเป็นนะครับต้องฉีดก็จะได้รับการฉีดวัคซีนก่อนนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
ซึ่งการแพร่ระบาด ของโควิด ต้องบอกว่ากระเทือน
สะเทือนทุกวงการจริงๆ
สะเทือนทุกวงการ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ
นะครับวงการกีฬาก็สะเทือน
เศรษฐกิจนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษา
ครับ ครับ
นะครับการศึกษาเองนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับนะเปลี่ยนวิธีการในการเรียนการสอนใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ ต้องเป็นแบบออนไลน์เนาะ
ใช่ครับและที่สำคัญก็เพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน
เยอะ ครับ ครับ ใช่
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงโปรแกรมทีมวอลเลย์บอลสาวไทย
ครับ
ที่จะแข่งในสัปดาห์ที่2 3 4 5 นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงนิดนึงนะครับเผื่ออะไรท่านอาจจะอยากติดตามเอ๊ะแข่งช่วงไหนเวลาไหน
ครับผม ครับ
นะครับวันที่ 31นะ ก็เวลา 15 นาฬิกานะครับไทยจะพบกับฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะ
เนเธอร์แลนด์ครับผม
แล้วก็ในวันที่ 1 มิถุนายนแข่งต่อเลยนะครับพบกับเซอร์เบีย
อืมก็
แล้ววันที่ 2 พบสหรัฐอเมริกา
ถือว่าเป็นทีมใหญ่เหมือนกันเนาะ ครับ
นี่คือทีมระดับโลกนั่นเลยนะครับ
ทีมระดับโลกทั้งนั้นเลย
ใช่นะครับส่วนสัปดาห์ที่3เนี่ย ของเราจะเริ่มแข่งวันที่ 6 มิถุนาพบกับตุรกีอันนี้สูสีหน่อย
ครับ โอ้ครับผม
เรากับตุรกีก็พอจะสูสีกัน นะครับถ้าเมื่อสักครู่นี้ที่ สัปดาห์ที่2เนี่ยฮอลแลนด์ กับสหรัฐเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เรามักจะแพ้ <laughs> จะสู้เขาไม่ค่อยได้
เพราะว่า ในด้านต่างๆเนาะในเรื่องของชั้นเชิง
ใช่ ครับ
นะครับเราก็ยัง ต้องพัฒนากันต่อไป
ใช่แล้วก็รูปร่างเขาสูงด้วย
ครับ
แล้ววันที่7 มิถุนายนในสัปดาห์ที่3นะครับเจอรัสเซียอันนี้ก็ของแข็ง
ครับ โอ้ อันนี้ก็แข็งเหมือนกัน
ของแข็งนะฮะ
ครับ
วันที่8เจอโดมินิกันอันนี้สูสีสูสี
โอ้อันนี้สูสีเราเคย
สูสีเราเคยชนะด้วย
ชนะมาแล้ว
นะครับ
นะครับ
สัปดาห์ที่4นะครับไทยเราจะพบกับเยอรมันในวันที่
ครับผม
12นะครับอันนี้ก็งานหนักนะ
นี่ก็งานหนักสำหรับทีมชาติไทย
วันที่ 13พบกับโปแลนด์อันนี้สูสีครับ
ครับ
ส่วนพบกับบราซิลนี่ก็เราก็เคยชนะอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สูสี
นะ ก็สูสีก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะว่างั้นเถอะ
นะครับ ใช่ส่วนสัปดาห์สุดท้ายนะครับสัปดาห์ที่5นะ18 มิถุนาไทยเจอกับเบลเยียม
ครับ โอเค
อันนี้พอไหว
ครับผม
นะครับแล้วก็วันที่19มิถุนาพบกับแคนาดา
ครับ
อันนี้ก็พอได้นะครับแล้วก็วันที่18ขออภัยครับ20มิถุนาพบกับอิตาลี
ครับ
นี่ถือว่าเก่งนะ
ครับผมแล้ว
วอลเลย์บอลหญิงเนี่ย
เราสามารถติดตามชม
ติดตามอันนี้
ผ่านทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
ทางทีวีฟรีทีวีเขาก็มีถ่ายทอดนะครับทางช่อง 3 อันนั้นติดตามดูกัน
ครับเป็นช่อง 3 โอ้ช่อง3เนี่ย
นะ
ถ่ายทอดสดให้เราได้รับชม
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวติดตามผลการแข่งขันกันได้
นะครับ ครับ
นะครับก็คงจะมีรายงานให้ทราบกันนะ
ครับผม
นี่คือเรื่องราวของวอลเลย์บอลก็ถือว่าช่วงหนึ่งเราก็กังวลใจ นะครับว่านักกีฬาของเราจะไปแข่งไม่ได้เพราะมันเกี่ยวเรื่องกับโควิด
ครับ ใช่ครับ
-19 ที่ ดูเหมือนว่าจะ มีปัญหาไปหมดเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครที่ลงทะเบียน
ฉีดวัคซีน
ฉีดยาวัคซีน
นะครับ
นะครับก็รีบลงซะ
รีบลงเนาะเป็นช่วงของการลงทะเบียนจองไว้เราจะได้ฉีดวัคซีน
นะครับลงจองไว้ ใช่
และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดต่อไป
เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ครับผม
ให้ได้นะครับโดยที่การฉีดวัคซีนเนี่ยลงทะเบียนแล้วก็จะไปเขาจะมีการตอบมา
ครับ
นะว่าได้ไปฉีดที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ นะครับจะได้มีระบุมาแทนท่านที่ยังไม่ได้ฉีดก็อย่าเพิ่งน้อยใจ
ได้ครับผม ครับ
นะครับยังไงก็ได้ฉีดแน่นอน
ครับก็
นะครับ
หวังว่าทุกๆคนนะครับจะดูแลรักษาตนเองนะครับเพื่อให้ผ่านวิกฤตนะครับโควิด
ครับ ครับ
-19 นี้และ
ครับผม
ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย
ใช่
นะครับ
นะครับแล้วก็เรายังมีเรื่องราวที่สะเทือน โควิด -19 นี่สะเทือนวงการกีฬามาเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังอีกมันสะเทือนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
โอ้ นะครับ โอ้การเงิน
ใช่เพราะว่าพอการแข่งแมตช์การแข่งขันเนี่ย
ครับ
มันแข่งไม่ได้1 2สปอนเซอร์
ที่จะเข้ามาสนับสนุน
ที่จะเข้ามาสนับสนุนทีม
ครับ
มาไม่ได้อีก
มาไม่ได้
ไม่ใช่นำมาไม่ได้คือเขาง
ก็มันกระทบทั้งหมดนะครับก็สปอนเซอร์ก็โดนผลกระทบจากโควิด
ด
-19 ในเรื่องของ
ใช่ใช่
รายได้
การขายสินค้าใช่ถูกต้อง
รายได้ที่เขาจะต้องได้รับนะครับก็ส่งผลกระทบไปหมด
ทำให้ที
เพราะฉะนั้น ทำให้ทีมก็
มกีฬาเนี่ยต้องบางทีก็ต้องบอกช่วยกันอ่ะ
ครับ
นักกีฬาบางคนเงินเดือนสูงอาจจะต้องลดลงนะครับเดี๋ยวติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับทีมอะไรบ้างยังไงนะครับตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ VIP Sport News สุดสัปดาห์นะครับ
ครับผม
อาจารย์ทอมครับเราก็ติดตามข่าวในช่วงเทปแรกกันไปแล้วนะก็เบรกแรกนะ
ครับผม ครับ เบรกแรกเราได้คุยในเรื่องของ
ขออภัย
การเงินของวงการกีฬาครับ
ใช่เราทิ้งท้ายไว้
สูงสุดจะมี เรื่องของ
คือโควิดเนี่ย
อะไรครับ
มันกระทบนะ
ครับผม
นอกเหนือจากกระทบเกี่ยวกับสุขภาพความเป็นอยู่ของคนของทั่วไปแล้วเนี่ย
อันนี้สำคัญ
การเงินก็ยังกระทบอีกต่างหาก
ครับ
นะครับเพราะว่าสปอนเซอร์บรรดาสปอนเซอร์ที่เข้าไปสนับสนุนการแข่งขันรายการต่างๆเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างฟุตบอลไทยลีก
โอ
ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
้ฟุตบอลไทยลีกที่ผ่านมามีปัญหาในด้านการเงิน
ใช่เพราะว่าทาง แต่ละ
ครับ
ทางสมาคมจะต้องนำเงินค่าลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดค่าลิขสิทธิ์ในด้านต่างๆให้กับทีมสโมสร
ใช่ ให้กับทีม สโมสร
ครับ
ทีมสโมสรก็จะนำเงินตรงนี้ มาจ่ายเงินเดือนนักเตะ
ใช่มาบริหารจัดการในทีมของตนเองครับ
จ่ายเงินบุคลากร ซึ่งถ้าไม่พอก็ต้องไปหาสปอนเซอร์มา
ครับผม
อันนี้แหละครับสำคัญ
อืมครับ
เพราะว่าเท่าที่รับรายงานมาเนี่ยนะครับทีมที่มีปัญหาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการเงินจ่ายเงินเดือนนักเตะนี่แหละ
อ๋อในเรื่องของค่าแรงค่าตัวนักเตะ
ค่าเหนื่อย
ค่าเงินเดือน ค่าเหนื่อยของนักเตะ
ค่าซ้อมเบี้ยเลี้ยงซ้อมเงินเดือน
ครับ
นะครับซึ่งแต่ละคนก็ค่อนข้างจะสูง
ครับ
หลายๆทีมก็มีการปรับมีการบีบลงมา
ครับ
เพื่อให้ครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายนะครับอย่างทีมชลบุรี
ครับผม
FC นี่แชมป์ FA คัพล่าสุดนะ
รองแชมป์
ขออภัยรองแชมป์ล่าสุดนะครับ
ครับรองแชมป์ล่าสุด
ก็ ปรากฏว่าเท่าที่ทราบมา
ครับ
คือเงินค่าลิขสิทธิ์ ค่างวดต่างๆเนี่ยที่ทางสมาคมจ่ายมานะครับ
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็เพิ่งได้แค่งวดเดียว
ได้มาแค่งวดเดียวนะครับก็ ทำให้ไม่พอต่อการบริหารจัดการของทีม
ยังไม่พออยู่แล้วนะแล้วก็เงินรางวัลจากการที่เป็นรองแชมป์
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ยังรออยู่
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้
และที่สำคัญเลย
ครับ
คือสปอนเซอร์ที่เคยได้รับก็
สปอนเซอร์ก็ยังไม่ ที่เคยสนับสนุน
เป็นไงครับ
ก็เหมือนกับว่ายังคือถอนอ่ะเอางี้ดีกว่า
ก็คือตอนนี้ก็ยัง
ยังระงับไว้ก่อน
ต้อง ยังระงับไว้ก่อนเพราะว่าตนเองก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ รายรับที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างมัน
ใช่
fade down ไปหมด
ใช่คือมันกระทบไปหมดเลยอ่ะ
นะครับ กระทบไปหมดเลย
อย่างสมมติว่าทีมอาจารย์ทอมเนี่ยมีสปอนเซอร์อยู่หนึ่งราย
ครับ ครับผม
แปลว่า พอจะรับสตังค์สปอนเซอร์
ครับ
บอกว่าตอนนี้เรื่องโควิดทำให้สินค้าของเราขายไม่ได้
ครับ ทำให้เกิดปัญหาในด้านต่างๆในด้านการจัดการ
เกิดปัญหา ก็ขอชะลอการจ่ายไปก่อน
ครับ
อ้าวยุ่งแล้วสิทีเนี้ย
ทำให้เกิดปัญหาภายในทีมอีกเนาะ
ใช่คือนักเตะเอ่ยบุคลากรเอ่ยที่ซ้อมมันก็เขาก็ต้องใช้เงินน่ะ
ครับก็ต้องกินต้องใช้
ต้องกินต้องใช้บางคนผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่เนี่ยทำไง
นะครับ ครับผม
นะ
อันนี้ก็
ช่วงนี้นะครับ
ครับ
ทีมชลบุรีก็เลยบอกไม่มีปัญหาหรอกก็พยายามที่จะจัดสรร
ครับ
ให้มันลงตัวแต่ว่าเดือนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะ ก็เริ่ม
ได้จ่ายเนาะได้ ก็ได้แบ่งจ่ายให้กับ
ยังเหลืออีกต่อไปเดือนต่อไปนี่สินะ
ครับผมได้แบ่งจ่ายให้กับ นักเตะทุกๆคน
ใช่เดือนต่อไปนี่สิมีปัญหาละเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ
นะครับแล้วก็ ครับผม
สอบถาม
ครับ
ไปทางสมาคมด้วยบ้างตอนนี้ที่มีอะไรที่ค้างๆอยู่ยังไงเนี่ยช่วย
ครับ
จ่ายมาหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
จะได้นำไป
นะครับ
จัดการเรื่องของ
จัดการในเรื่องของการจัดการของทีมในแต่ละทีมนะครับตอนนี้ก็ปัญหาของทุกๆทีมมีปัญหาเดียวกันหมดนะครับก็คือ
ใช่ ครับ ใช่
เงินสนับสนุนจากสมาคมที่
แล้วก็
ยังไม่ได้
ใช่แล้วก็เงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์
ครับ
ที่ตอนนี้อาจจะต้องถอนกันหลายหลายทีม
ครับผม
ต้องพยายามนะครับก็เอาใจช่วยกัน
เอาใจช่วยกันนะครับ
ยังไงเสียคิดว่าวงการฟุตบอลปีหน้าฤดูกาลหน้าขออภัยฤดูกาลที่ถึงนี้นะ
ครับ
ได้ข่าวว่าก็มีคน เซ็นสัญญาและถ่ายทอดสดและลิขสิทธิ์ก็น่าจะได้รับครบถ้วน
ครับ ถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้ว ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้อง จ่ายให้กับทีมต่างๆที่เข้าร่วม
สมาชิกทีมสโมสรสมาชิกนะครับได้
นะ
รับเงินนะครับค่าลิขสิทธิ์ค่าดูแลต่างๆเพื่อให้แต่ละทีมเนี่ยได้ไปพัฒนา
ครับ ใช่ ครับ
นักเตะ
ใช่
ของชาติเราให้เก่งๆขึ้นไปนะครับ
ใช่ แล้วทีนี้ในเรื่องช่วงของข่าวโควิดนะมันก็มีข่าวที่เป็นการเรียกว่าให้กำลังใจกันนะ
ครับ
มันก็ช่วยเหลือกัน
ครับผม
นะเพราะว่าหลายๆวงการ ก็ออกมาอย่างเช่นบางทีเขามีดาราเนี่ยเขาทำรถพุ่มพวงไปแจกฟรี
ครับ ใช่ครับ
นะแจกฟรีให้กับชุมชนต่างๆ
ครับผม
นะครับผมยังเคยเห็นบางทีผมขับรถผ่านไป เจอแบบว่าร้านค้าเนี่ยเขาเอาของมาวางข้างหน้าก็นึกว่าเขาจะมาขายเขาเขียนว่าแจกฟรี
ครับ
เนี่ยก็คือเป็นกำลังใจช่วยกัน
ใช่ครับ
วงการกีฬาก็เช่นกันใช่ไหมอาจารย์ทอม
ใช่ครับวงการกีฬาก็
อ๋อ ครับ
เป็นวงการมวยนะครับก็จะเป็นเขาทรายกาแล็กซี่
ครับผม อ้าว
ครับเขาทรายกาแล็กซี่นะครับนำทีมชมรมวีระบุรุษนะครับแชมป์โลกไทย
ครับ อืมครับ
ส่งมอบอาหารน้ำดื่มนะครับ
อ่า ครับ
และช่วยทีมแพทย์ประจำโรงพยาบาลสนาม
โอ
อันนี้เป็น
้ อันนี้คือ
เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นการช่วยเหลือ
ช่วยบุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
ครับผม ครับครับ
นะครับแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมสำหรับผู้ป่วยนะครับและในการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด
ครับ
-19 ในครั้งนี้ด้วย
อ๋อครับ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 นี่
นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับทหารอากาศหรือ
ครับ
เขตสีกันนะครับ
ครับ
นะเป็นกรมการแพทย์นะครับ
ใช่
ที่อยู่ในแถวแถวย่านดอนเมืองนี่แหละครับลุงสุด
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีทั้งอาหารกล่องมีทั้งน้ำดื่มนะครับที่ไป นำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ครับผม
และก็ผู้ป่วย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หมายต้อง อนุโมทนาบุญเลยนะครับกับทีมงาน
ใช่ครับก็ขอให้ได้รับ บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ส่งผลต่อชีวิตนะครับของเขาทรายกาแล็กซี่และทีมงานทุกๆคน
ครับ ใช่ ทีมงานก็มีกันหลายคนนะ
นะครับก็มีกันหลายคนครับอย่างเช่น
ครับ
ยอดมวยนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นนฤทธิ์สิงห์วังชานะครับ
โอ้นี่เป็นผู้จัดมวยตอนนี้นี่ใช่ไหมนฤทธิ์
ตอนนี้ก็เป็นโปรโมเตอร์ไปแล้ว
โปรโมเตอร์
นะจากอดีตนักมวยกลายเป็นโปรโมเตอร์
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
นะตอนนี้ก็ เป็นผู้สนับสนุนหลักด้วย
เอาละ
นะครับ
ก็มาช่วยกัน
ใช่
นะมาช่วยกันก็ถือว่าคนวงการมวยก็มาช่วยเหลือนะครับ
ใช่ครับ
บุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็มาช่วยเหลือสังคมในส่วนนี้ก็คิดว่าสังคมกลุ่มอื่นๆ
ครับ ครับ
นะครับที่พอมีกำลัง ก็เข้ามาช่วยกัน
ใช่ครับก็อยากให้
ผมเชื่อ ครับ
สังคมไทยนะครับเป็น
ครับ
แบบนี้ตลอดไปนะครับก็สังคมไทยโดยทั่วๆไปแล้ว
ครับ
นะครับก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬาไม่ว่าจะเป็นวงการศิลปิน นะครับศิลปิน
ศิลปินครับ
นักร้องนักแสดงอย่างอาจารย์ไข่ก็มีนะครับแล้วก็มีในเรื่องหลายๆวงการนะครับที่
บางทีเขา ครับ
ทำกิจกรรมเหล่านี้
ครับ
นะครับเพื่อช่วยเหลือสังคมให้สังคมเนี่ยอยู่รอดเพื่อสู้วิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ครับ
ช่วยเหลือสังคม ใช่ ใช่นะครับนี่สำคัญในเวลาที่ไป มอบสิ่งของเนี่ยก็จัดระเบียบ
ครับ
ที่เว้นระยะห่าง
ครับผม
นะครับให้ถูกต้องตามระยะตามกติกา
ครับ ใช่ครับก็ปฏิบัติตนตามกติกา
นะครับ ถูกต้องสวมแมสทิ้งระยะห่างนะครับ ทีนี้พูดถึงวงการมวยครับ
ครับ
ก็เช่นเคยนะครับใน รายการ VIP Sport News สุดสัปดาห์เราก็มีเรื่องราวของยอดมวย
ครับ ใช่ครับเราจะมีเรื่องราว
นำมาฝากกันยอดมวยสยาม
ตำนานยอดมวยสยามนะครับ
ครับผมในวันนี้เกี่ยวกับ
สำหรับในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ไปพบกับประวัติและความเป็นมาของยอดมวยสยามที่มีชื่อเสียง
ครับ
นะครับในอดีตนะครับก็คือลำน้ำมูลสอสุมาลีหรือ
ครับ เอาละครับ
ฉายาขุนเข่าเวตาครับ
โอ้โหนี่ชื่อ
เดี๋ยวจะเป็นยังไง
ฉายานี่โหดมากเลยนะ
ครับขุนเข่าอะนะจับคอตีเข่าอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ครับเอาละติดตาม ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตำนานยอดมวยสยามจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ยอดมวยแห่งเมืองดอกบัว จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ตำนานยอดมวย ที่ชื่อว่า ลำน้ำมูล ส.สุมาลี ในอดีตนั้นต้องบอกเลยว่าลำน้ำมูลนั้นเป็นยอดมวยเงินแสน ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในอดีต ลำน้ำมูลมีความสนใจในกีฬามวยไทยมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่ามีพ่อและพี่ชายเป็นต้นแบบในการเดินทางเข้าสู่ผืนผ้าใบ ด้วยรูปร่างที่สูงยาวของลำน้ำมูล ทำให้อาจารย์แดงน้อย สธนสุการ เห็นพรสวรรค์ จึงปลุกปั้นสอนมวยให้เป็นยอดมวยเข่า ที่มีอาวุธรุนแรง จนได้รับฉายาว่า ขุนเข่าเวตาล แรกเริ่มเดิมทีนั้น ลำน้ำมูลตะเวนชกในเวทีมวยภูธรตามภาคอีสาน หลังจากนั้นได้รับโอกาสจากคุณสกลฝากฝังให้มาฝึกซ้อมที่ค่ายมวยส.สุมาลี ในอดีตลำน้ำมูลได้ขึ้นชกกับยอดมวยในขณะนั้น เช่นเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง เมธีเจดีพิทักษ์ หรือฉายาแข้งซ้ายมังกร แรมโบ้จิ๋ว ปอทับทิม สามกอ ชรัตนสุภักดิ์ ต้องบอกเลยว่า ลำน้ำมูลนั้นเป็นยอดมวยเข่า ที่ใครเจอแล้วต้องสะดุ้ง หลังจากที่ชกไฟต์สุดท้ายกับวันวิชิตสิทธิ์จำลองและเป็นฝ่ายชนะคะแนน ลำน้ำมูลก็ได้แขวนนวมและเข้าสู่ การเป็นครูมวย และได้ออกเดินทางสอนมวยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเก๊า ออสเตรเลีย หรือฮ่องกง ลำน้ำมูลก็ได้ไปเผยแพร่วิชามวยไทย ให้กับชาวต่างชาติได้รู้จักศิลปะประจำชาติไทย ปัจจุบันนี้ลำน้ำมูลเปิดค่ายมวย ลำน้ำมูลมวยไทยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี และปลุกปั้นเด็กๆเยาวชนให้มีชื่อเสียงมากมาย ลำน้ำมูลได้กล่าวว่า ในการทำค่าย และการเป็นโค้ชดูแลนักมวยนั้น มันเหนื่อย แต่มันก็ได้ความสุขกลับมา เพราะวันนี้หากพูดถึงกีฬามวยไทยแล้ว สำหรับเขา มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่ง สำหรับชีวิตของตำนานนักมวยผู้มีนามว่า ลำน้ำมูล ส.สุมาลี เป็นยังไงบ้างครับลุงสุด
ครับ โอ้โหนะฮะขุนเข่าเวตาล
ครับ
ลำน้ำมูลสอสุมาลี
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นยอดมวย แห่งเมืองอุบล้
โอ
นะเมืองอุบลนี่เมืองดอกบัวใช่ไหม
ต้อง เป็นเมืองดอกบัวครับเป็นเมืองมวยเลยล่ะนะครับ
อ๋อ เมืองมวย
สมัยผมเด็กๆนะผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์อย่างที่เคยพูดในเทปแรกๆสมัยเด็กๆเนี่ยการที่
ครับ
จะ เป็นนักมวยนะครับการที่จะเราจะเริ่มมีชื่อเสียงได้บ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องตะเวนชกไปตามจังหวัดต่างๆแล้วเมืองอุบลเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมก็เคยไปชก
อ๋อ ครับ เหรอ
เคยไปชกที่นั่นนะครับแล้วก็เดินสายชกอยู่แถวนั้นนะครับเป็น้เมืองมวยเมืองหนึ่งที่สร้างนักมวยที่มีชื่อเสียงตั้งแต่อดีต
ครับ โอ ครับ
จนปัจจุบันนี้เลย
ก็
นะครับ
อย่างลำน้ำมูลสอสุมาลีเนี่ย ก็ขึ้นชกช่วงหนึ่งก็จะมีนักมวยดังๆเมืองอุบลอย่างบักสามโอ
ครับ
ใช่ไหมโอโรโน่พอเมืองอุบล
ใช่ครับผม
อันนั้นก็ดังเหมือนกัน
ใช่ครับ
น่าจะยุคเดียวกันมั้ง
ฮะ
นะยุคเดียวกันนี่คงจะเคยประมือกัน
น่าจะเคยประ
เรียกว่าถ้านักมวย ที่มีชื่อเหล่านี้ขึ้นวิกไหนก็วิกแตกเขาเรียกว่าวิกแตกนะ
ใช่ครับวิกแตกวิกแตกนั่นก็คือคนถล่มทลาย
อืม ครับผม
นะครับ รายการศึกนั้นก็จะโอ้โหสร้างรายได้มหาศาล
ส่วนใหญ่นักมวยดังๆก็จะขึ้นชกในศึกใหญ่
ใช่ครับผม
นะครับศึกใหญ่ก็จะมีอาทิตย์หนึ่งก็จะมีประมาณ 2-3 ศึก
ใช่ครับ
นะไม่ว่าจะวิกสังกะสีหรือวิกแอร์
วิกแอร์นะครับสมัยก่อน
สมัยก่อนที่กันตอนนี้วิกสังกะสีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับแอร์ทั้งหมดแล้วครับ
แอร์หมด
นะครับแต่ก็โอ้โหถ้าเป็นมนต์ขลังสมัยก่อนต้องเป็นที่ลุมพินีที่เป็นสังกะสี
<laughs> ครับ ครับ จะวิกสังกะสีสมัยก่อนนะ
โอ้ผม รู้สึกถึงบรรยากาศสมัยชกมวยสมัยนั้นเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
นะแหมอยากติดตามชมอาจารย์ทอมชกมวยเหลือเกิน
ครับผมตอนนี้คงไม่ไหวแล้วฮะ
<laughs> เอาละ
นะครับ
นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ ยอดมวยสยาม
ครับ
ที่เรานำเสนอกันซึ่งจะมีอย่างนี้นะครับทุกๆสัปดาห์
ทุกๆสัปดาห์ครับผม
นะครับนำมาเล่าสู่ฟังนำมาฝากกัน
ครับ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการมวยนะครับอาจารย์ทอมครับช่วงนี้นี่เราคงจะต้องทิ้งท้ายฝากกับท่านผู้ชมไว้นิดนึง
ครับผม ครับ
นะครับเรื่องราวของการรักษาสุขภาพ
ใช่ครับ
นะครับถ้ามีอาการถ้าไปอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยง
ครับ
นะครับก็ อย่ากระนั้นเลย
ก็ควรป้องกันเนาะนะ
ถ้าไปตรวจได้ก็ไปตรวจอย่างที่หนึ่ง
ครับสิ่งที่สำคัญเลย
นะครับอย่างที่สอง ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ฉีด
ฉีดวัคซีนนะครับ
วัคซีน นะอย่าลืมนะอย่าลืม
ครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะเราก็
นะครับ ครับผม
มีเรื่องที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ครับผม ครับ
รายการ VIP Sport News กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ผมกับลุงสุดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ